อย่าเสียดายอารมณ์อารมณ์จิตคิดจิตเกิดจิตคิดจิตเกิดอารมณ์ อันนี้เราจะ เราไม่ยึดมันมันก็ไม่เกิดมันจะคิดอะไรขึ้นมาเรื่องของมันเข้าใจว่านั่นคือเรื่องของจิตจิตมันคิดของมันอย่างนั้นเองถ้าไปตามยึดว่าเป็นจิตของเราชีวิตของเราเรื่องของเราเป็นเรื่องเลย อารมณ์เกิดอารมณ์เกิดความชอบความไม่ชอบเกิดภพชาติเกิดไม่มีอุปทานเท่านั้นแหละมันไม่เกิดเรื่องมันจะรู้สึกอะไรขึ้นมาก็ช่างเป็นเรื่องของชีวิตจิตวิญญาณขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่เรื่องของเรามันไม่สามารถจะเป็นเราได้มันเป็นสภาพหนึ่งที่ปรากฏขึ้นแล้วมันดับลงไปเราดูวัตถุใดวัตถุหนึ่งอันใดอันหนึ่ง จะเป็นคนก็ช่างจะเป็นสัตว์ก็ช่างจะเป็นวัตถุสิ่งของก็ช่าง อนิจจังไม่เที่ยงทุกขัง ทนในสภาพเดิมไม่ได้อนัตตาดับสลายไปควบคุมไม่เป็นไปตามต้องการไปได้อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยคนละเรื่องนะคนละเรื่องนะแต่ในวัตในวัตถุเดียวกันนั่นแหละไม่เที่ยงก็เป็นคนละเรื่องนะ ในวัตถุนั้นนะเป็นทุกข์ทนในสภาพเดิมไม่ได้ก็เป็นคนละอย่างนะอนัตตาก็เป็นคนละอย่างนะรวมกันไม่ได้นะแต่มันไม่สามารถจะแยกกันได้ มันไม่สามารถจะแยกกันได้เหมือนรวมกันอยู่ในที่เดียวกันแต่ทำงานคนละที่ระบบของอนิจจังทุกขังอนัตตาในวัตถุนั้นนะอนิจจังก็อยู่ในวัตถุนั้นมีสภาพแปรผันทุกขังทนในสภาพเดิมไม่ได้อนัตตานี่เสื่อมสลายไปควบคุมให้เป็นไปตามต้องการไม่ได้แต่ทั้งอนิจจังก็เป็นหน้าที่ของเขาทั้งทุกขังก็เป็นหน้าที่ของเขาอนัตตาเป็นหน้าที่ของเขาไม่รวมกันนะไม่ได้รวมกันนะแยกกันทำงานนะแต่ว่าไม่ใช่คนละอย่างแต่อยู่ในที่เดียวกัน เนี่ยระบบมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนถ้าฟังดูแล้วแต่ที่จริงแล้วมันจะเป็นอนิจจังก็เรื่องของมันมันจะเป็นทุกข์ทนในสภาพเดิมไม่ได้เรื่องของมันอนัตตาไม่สมควรสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของของเราในระบบของขันธ์ทั้งห้าเหมือนกันจะเป็นรูปก็ตามจะเป็นเวทนาก็ตาม สุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนานะไม่อนิจจลักษณะไม่เที่ยง ทุกขลักษณะอนัตตลักษณะอนิจจลักษณะอนิจอนิจจลักษณะ คือสภาพที่มีความแปรผันอยู่ใน ในตัวของมันเอง เรื่องการเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องเป็นทุกข์ก็เป็นเรื่องหนึ่งทุกขลักษณะก็เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องอนัตตาก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่อยู่ในวัตถุเดียวกันทั้งสามอาการนี้ทำหน้าที่ของใครของเราทำหน้าที่ หน้าที่การเปลี่ยนแปลงก็ทำหน้าที่ไปหน้าที่ของความเป็นทุกข์ทนในสภาพเดิมไม่ได้ก็ทำหน้าที่ไปหน้าที่ของความเป็นอนัตตาก็ทำหน้าที่ไปไม่แยกกันในพระไตรปิฎกว่าอย่างนั้นท่านชี้แจงไว้ในพระไตรปิฎกว่าอย่างนั้นอย่าเหมาว่าเป็นอันเดียวกันอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอันเดียวกันไม่ใช่นะแต่ว่ามันอยู่ในวัตถุเดียวกันไม่สามารถจะแยกกันออกได้ แต่ไม่รวมกันหน้าที่ของการแปรผันเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งหน้าที่ของความเป็นทุกข์อย่างหนึ่งหน้าที่ของความเป็นอนัตตาอย่างหนึ่ง นี่คือพูดตามหลักภาษาจะได้ความเข้าใจแล้วจะเป็นอนิจจังก็ไม่ยึดว่าเป็นของเรา จะเป็นทุกข์ก็ไม่ยึดว่าเป็นของของเราจะเป็นอนัตตาก็ไม่ยึดสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของเราจะเป็นจิตก็ช่างมันจะคิดอะไรขึ้นมาก็ช่างจิตท่านไม่ใช่เราอยู่แล้วเป็นเรื่องของจิตมันทำหน้าที่คิดของมันไปตามเรื่องของมันไปทำหน้าที่ของมันไปทำวิถีของมันจะเป็นทุกข์ก็ตามมันก็เป็นไปตามหน้าที่ของมันจะพูดถึงจะกล่าวถึงจะ ไม่กล่าวถึงมันก็มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นอนัตตาก็เหมือนกันจะพูดถึงหรือไม่พูดถึงมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นทุกอย่างเป็นไปตามหน้าที่เป็นไปตามระบบไม่เป็นไปตามความคิดไม่เป็นไปตามความต้องการ หวังว่าจะให้เป็นอย่างนั้นให้มีอย่างนี้เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันตกเป็นเมืองขึ้นของความไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อทราบว่าร่างกายของเราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตใจของเราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือเรียกว่าขันธ์ทั้งห้านั่นแหละกายกับใจก็คือขันธ์ทั้งห้าเนี่ยอย่างขันธ์ทั้งห้าเนี่ยรูปรูปร่างกายเรามองเห็นกันนะรูปร่างกายรูปวัตถุรูปสัตว์ ตัวเขาตัวเราอันนี้รูป เป็นรูปธรรม มีรูปร่างอีกสี่ขันธ์นะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนามีสามเวทนานะสัญญาความจำเวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาอันนี้เป็นนามธรรมเป็นความรู้สึกจัดอยู่ในหมวดของนามธรรมความจำมันเป็นนามธรรมสังขารความคิดปรุงแต่งก็เป็นนามธรรมความคิดเป็นนามธรรมวิญญาณตัวรับรู้เป็นนามธรรมจึงเรียกว่านามรูปหรือรูปกับนามหรือเรียกว่ากายกับใจ กายกับจิตกายกับใจก็ว่าไปสุดท้ายมันก็เป็นนามรูปนามรูปต่างๆเหล่านี้ต้องเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตานามรูปภายนอกรูปนั้นมีนามประกอบไปด้วยเช่นร่างกายของเราความรู้สึกนึกคิดความรู้สึกดีความรู้สึกไม่ดีความรู้สึก มันก็สุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาจำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ก็คือสัญญาคิดนึกปรุงแต่งว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นสังขารวิญญาณตัวรับรู้รู้สิ่งนั้นรู้สิ่งนี้เรียกว่านามรูปในนามมีรูปในรูปมีนามในนามมีรูปในรูปมีนาม อันนี้เรียกว่ารูปในนามรูปในนามความรู้สึกที่ยึดถือว่าเป็นเราในตัวจิตที่เป็นนามใช่ไหม แต่มันคิดความเป็นรูปแห่งตนขึ้นโดยความคิดความปรุงความหลงความรู้มันเองเรียกว่ารูปในนามนามในรูปนามในรูปก็คือชื่อต่างๆอาการต่างๆที่ ที่มีอยู่ชื่อบ้าง คำพูดบ้างความสำคัญมั่นหมายบ้างความชอบความไม่ชอบในรูปนั้นบ้างวิญญาณตัวรับรู้ในนั้น นามในรูป รูปในนามคือความเข้าใจว่าเป็นเราคือความรู้สึกของจิตจิตเป็นนามธรรมอยู่แล้วไม่มีรูปร่างจิตใจไม่มีรูปร่าง แต่มันคิดให้เป็นเราขึ้นมาอันนี้เรียกว่ากายในกายมันจะมีกายกายมีสามกายนะกายนอกกายในกายในกายกายนอกก็คือรูปร่างภายนอกที่เรามองเห็นกัน คนคนนั้นแม่ชีคนนั้นพระรูปนั้น วัตถุสิ่งนั้นของใช้สิ่งนี้ก็ว่ากันมันว่ากันอย่างนั้นรูปทั้งหลายต่างๆพวกเราเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นของธาตุอนิจจังทุกขังอนัตตาหมด กายนอกคือรูปร่างที่เรามองเห็นกันอย่างที่เรามองเห็นเนี่ยแหละตัวเขาตัวเราตัวสัตว์ตัวตนบุคคล นี่เราว่ากายนอกกายใน กายใน กายในคืออวัยวะสามสิบสองอาการที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำมูกน้ำลายอย่างในรูปภายนอกเรามองเห็นแต่ที่ผ่านเนื้อหนังเนื้อเข้าไปแต่ใต้ผิวหนังของเราไปคืออวัยวะต่างๆจะเป็นเนื้อก็ตามเส้นเอ็นก็ตามกระดูกก็ตามตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าหัวอกหัวใจน้ำดีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำมูกน้ำลายอะไรก็ว่าอยู่ข้างในเรียกว่ากายใน กายในก็คืออวัยวะอยู่ใต้ผิวหนังของเรา อันนี้ลักษณะกายในจะเป็นกายนอกหรือจะเป็นกายในมันก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องเผาทิ้งสุดท้ายมาแล้วก็ทั้งกายนอกและกายในนั้นเป็นเรื่องของธาตุดินน้ำลมไฟที่ประชุมกันอยู่ส่วนกายในกายนั้นไม่มีรูปอันนี้แหละเรียกว่ารูปในนามกายในกายนั้นไม่มีรูปเราดูอย่างนี้ จะเห็นว่ากายในกายดูอย่างนี้เราลองมีสติสัมปชัญญะแล้วสูดลมหายใจและรู้สึกลมหายใจเข้าลมหายใจออก ลมหายใจเข้าลมหายใจออกกับรู้ว่าลมเข้าลมออกอันนี้คือลักษณะของกายในกายพอจิตที่รู้อยู่และลมที่รู้อยู่ทั้งเข้าและออกนั้น มีความเข้าใจว่าตอนนี้เรียกว่ากายในกายกายนอกกายในกายในกายกายในกายตัวนี้เป็นสมมติตัวจิตที่มันสมมติตัวมันขึ้นมาว่าเป็นคนคนหนึ่งเป็นเราผู้หนึ่งมันสมมติว่าเป็นเราอะตัวจิตเนี่ยเรียกว่ากายในกายเวทนานอกเวทนาในเวทนาในเวทนาเวทนานอกเวทนานอกความหิวความกระหายความเจ็บความปวดความเหนื่อยความเมื่อย ความเจ็บไข้นี่เวทนานอกเวทนาในคืออารมณ์ชอบใจไม่ชอบใจเฉยอยู่เวทนาในเวทนา คือจิตที่เห็นว่าเวทนาแห่งความเป็นสุขเวทนาอันสุดยอดสุดเยี่ยมของความสงบเวทนานะเวทนาคืออารมณ์ละเอียดอุเบกขาเอกคตารมณ์ก็ว่าจิตนอกจิตในจิตในจิตจิตนอกก็คือจิตที่คิดออกไปข้างนอกคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้คิดถึงเรื่องอันนั้นเรื่องดีอันนั้นเรื่องอันนี้มันเรียกว่าจิตนอกจิตใน คือความคิดสงสัยอยู่ภายใน สำคัญว่าอันนั้นอันนี้ จิตในคือสภาวะจิตที่สงบนิ่ง สงบนิ่งสัมผัสอยู่กับอารมณ์ของความสงบ สุญญตปัสสะอปหิตปัสสะคือความสงบหรือความว่างส่วนจิตในจิตคือสภาพจิตที่เห็นว่าตัวจิตนี้เป็นอนัตตาธรรมนอกธรรมใน ธรรมในธรรม ธรรมนอกก็คือสภาพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งสัตว์ตัวตนบุคคลเข้าเราวัตถุสิ่งของต้นไม้ภูเขามีความแปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเวลาจิตในธรรมในธรรมนอกคือสภาพวัตถุทั้งนอกข้างนอกตึกรามบ้านช่องต้นไม้ภูเขาสัตว์ตัวตนบุคคลมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับไปธรรมใน ธรรมในคือสภาพตัวจิตที่เห็นว่าสภาวะทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นจะรู้สึกดีก็ตามจะรู้สึกไม่ดีก็ตามจะรู้สึกสุขก็ตามรู้สึกทุกข์ก็ตามจะรู้สึกเฉยอยู่ก็ตามจะสงบก็ตามไม่สงบก็ตามเฉยอยู่ก็ตาม มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงไปส่วนธรรมใน ธรรมในธรรมธรรมในธรรมหมายถึงสภาพจิตที่ไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราของเราเดี๋ยวนี้เรียกว่ามหาสติปัฏฐานสี่กายนอกกายในกายในกายเวทนานอกเวทนาในเวทนาในเวทนาจิตนอกจิตในจิตในจิตธรรมนอกธรรมในธรรมในธรรม จะเข้ามาถึงธรรมในธรรมอะไรทีนี้จิตเข้าถึงธรรมธรรมก็ถึงจิตนั่นคือพระอรหันต์ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่เราเนี่ย นะไม่ต้องคิดมากอย่าไปหลงอาการของจิตอย่าไปหลงกิริยาของจิตทุกอย่างที่เป็นความรู้สึกปรากฏขึ้นนั่นคือระบบของจิตของชีวิตมันทำงานไปตามหน้าที่ของมันมันทำงานไปตามวิธีไปทำงานไปตามหน้าที่ของมัน ธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้นธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้น ไม่สมควรสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของของเราเห็นไหมว่าเมื่อเราฝึกหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียนรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราที่เกิดขึ้นในความรู้สึกหรือที่เกิดขึ้นในทุกสิ่งทุกอย่าง เราบอกจิตดังๆลงไปว่าอย่าสำคัญมั่นหมายว่าเป็นจิตของเรา อย่าสำคัญมั่นหมายว่าเป็นจิตของเรา จิตคือจิตมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเพียงแค่จิตเท่านั้นไม่เป็นเรามันเป็นจิตทำงานพูดง่ายๆว่ามันจะสร้างอะไรขึ้นมาก็ช่างมันจะสร้างสังขารอะไรขึ้นมาก็ช่างไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นจิตใจของเราแล้วมันก็แล้วกันมีจิตเหมือนไม่มีมีร่างกายเหมือนไม่มีมีรู้เหมือนไม่มีไอ้ที่ว่าไม่มีเนี่ยเพราะว่าไม่ได้สำคัญว่ามันเป็นจิตของเราหรือเป็นรูปของเรามันเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขาก็เป็นเรื่องของเขาเขาคือคิดอย่างไรก็เรื่องของเขาเขาจะเลือกอะไรก็เรื่องของเขาเขาจะคิดดีก็เรื่องของเขาจะคิดไม่ดีก็เรื่องของเขามันเป็นของใช้ใช้สำหรับการพิจารณาไตร่ตรองใช้เสร็จก็ปล่อยวางมันไป ร่างกายก็ใช้ใช้อาศัยบ่มบำเพ็ญไม่ได้มีไว้สำหรับยึดไม่ยึดว่ากายเป็นเราไม่ยึดว่าจิตเป็นเป็นเราไม่ยึดว่าความรู้สึกรู้ที่รู้อยู่ว่าเป็นเราจะเรียนรู้อัดรู้ธรรมจะเห็นอัดเห็นธรรมแล้วก็ไม่สำคัญว่าเป็นอัดเป็นธรรมเป็นของเป็นเราจิตก็เป็นสักแต่ว่าจิตธรรมก็เป็นสักแต่ว่าธรรมโลกก็เป็นสักแต่ว่าโลกไม่มีอะไรเป็นเราจิตเป็นอนัตตาธรรมเป็นอนัตตาโลกเป็นอนัตตาตัวตนไม่มีมีแต่รู้มีแต่รู้ตัวกูไม่มี กินอยู่ก็รู้ไม่มีผู้กินมีแต่รู้ก็กินคิดอยู่ก็รู้มีแต่รู้ก็คิดแต่ผู้คิดไม่มีเดินก็รู้มีแต่รู้ก็เดินแต่ผู้เดินไม่มีนั่งก็รู้มีแต่รู้ก็นั่งแต่ผู้นั่งไม่มี นอนก็รู้ผู้มีแต่รู้ก็นอนแต่ผู้นอนไม่มีจะทำอะไรทุกอย่างว่างั้นเถอะมีแต่รู้กับการกระทำนั้นรู้ว่านั้นก็ไม่เป็นเราการกระทำนั้นก็ไม่ใช่ของเราเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในการรับผิดชอบในสิ่งที่สมควรจะทำในการพิจารณาในสิ่งที่สมควรที่จะเอามาใช้ประโยชน์อันไหนไม่เป็นประโยชน์อันไหนไม่เป็นสาระก็ปัดทิ้งไปที่ไม่เป็นสาระอย่างที่สุดของที่สุดอันเป็นปรมัตถะคือการยึดมั่นสำคัญหมายนั่นพระอริยเจ้าทั้งหลายมีความเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุดการเจริญสติปัญญาจนมีความรู้เท่าทันและไม่ยึดถืออันนี้มีสาระสำคัญมากกว่า ภัทเทเอกอรัตโตภัทเทเอกอรัตโต ภัทเทเอกอรัตโตภัทเทเอกอรัตโต ภัทเทแปลว่าประเสริฐเอกอรัตโตแปลว่าราตรีหนึ่งการมีชีวิตอยู่เพียงแค่ราตรีเดียวแต่ยังสามารถมองเห็นหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาทางร่างกายและจิตใจ ที่เกิดขึ้นอันนี้จะเรียกว่าการเห็นอันสูงสุดเรียกว่าแม้มีชีวิตอยู่เพียงแค่ราตรีเดียวก็นับว่าประเสริฐที่สุดประเสริฐเพราะว่าเห็นความไม่เที่ยงเบื่อหน่ายจากความไม่เที่ยงเบื่อหน่ายจากสิ่งที่เป็นทุกข์เบื่อหน่ายว่าจากสิ่งที่เป็นอนัตตาจึงไม่สามารถจะสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเป็นหมื่นสี่พันปรมขันธ์ย่นย่อลงมาในความหมายเดียวว่าสัมเพธัมมาอนัตตา หรือจะพูดให้ยาวหน่อยเป็นประโยชน์เรียกว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นมันก็มาลงอยู่ในจุดเดียวธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นไม่สมควรสำคัญมั่นหมายไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา ไม่ใช่จิตไม่ใช่เรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเราถ้าเราเรียนรู้ธรรมชาติของกายก็เข้าใจกายเป็นอย่างดีเราเรียนรู้ธรรมชาติของจิตก็เข้าใจธรรมชาติของจิตเป็นอย่างดีเมื่อเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆเหล่านี้ในความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นเนี่ยความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นมันก็ไม่เกิดขึ้น พอพอไป